ครับเพื่อน สวัสดีครับ มีเดี๋ยวบุญมาฝากที่เราครับมาวัดจังหัน วัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับผม ด้านในกำลังปูสาดครับ มือกันครับผม เออนั่นแหละ อ่ามันก็เสมอที่เรา ไปเก็บเร็วเวลาจะหมด ไปเอาไปเก็บ อุ้มเอาเออ นั่นละ เก่งมาก <laughs> นี่คือ สังกะรีหน่อยครับเด็กวัดโพธาราม ดึงลงเออ ดีดีเก่งเก่ง เอามาอีกเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วลูก เดี๋ยวปู่จะไปส่งโรงเรียนละ อ่าเก่งมากเลยเอ้าอุ้ม <laughs> ไป หลานก็อยากทำงานครับจากซอย ยายทวด ทุกมือก็ยายทวดแล้วครับเป็นคนเจ็บแต่หลานมาโรงเรียน ก็มา ทำบุญวัดจังหัน ก็อยากทำซอย ยายทวด นี่คือยูฟ่าพี่ยูฟ่า เหล็กก้นกุฏิ นี่แหละครับ <laughs> สวัสดีครับ อ่าเก่งมาก ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เขามา ทักทายมาซอยกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่เสน มื้อเดียวบุญมาฝากครับคือเก่า สาธุอนุโมทนานำกันเด้อครับ เอาบุญนำกันครับได้พอกันกับผู้มา ผู้อยู่บ้านก็ให้ได้ซ้ำกันครับผม คลิปนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ